รเรื่องแรงเงา
ทางพบกัน ต้องทำให้เหมือนไม่แคร์แต่ลึกๆใจก็
เอกลิขิตจากละครเรื่องรากบุญ
แรงกิเลสรวมตัวกันอยู่ในกล่องใบนี้ มันมีรูปร่างที่แน่นอน และมนุษย์ยากที่จะสัมผัสมัน
ปณทีจากละครเรื่องปัญญาชนก้นครัว
ไม่กลัวหรือ
สรรัตน์จิระบวรวิสุทธิ์จากละครเรื่องอำแดงเหมือนกับนายฤทธิ์
ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่ความไม่รู้ต่างหาก ที่น่ากลัวกว่าความตาย
สมัยก่อน
นันทวันรุ่งวงศ์พานิชจากละครเรื่องบ่วง
อีแพงทำอะไรท่านไม่ได้ วันนี้ อีแพงเลยแย่งหัวลูกท่านมาเป็นหัวตัวเอง
ค่ะก่อนที่เราจะทราบผลนะคะว่ารางวัลจะตกไปเป็นของใครนะคะขอเชิญผู้เชิญรางวัลนะคะคุณกิฟต์ออลีนโสธิวันวงศ์นะคะและคุณเหมเหมวัฒน์นิตยารสค่ะขึ้นมาเชิญรางวัลและดอกไม้นะคะและขอเชิญคุณสัลยาสุขนิวัฒน์นะคะเจ้าของรางวัลบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยมคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่เก้าจากละครเรื่องดอกส้มสีทอง เป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
เข้าใจความรู้สึกของคณะกรรมการทุกท่านเลยนะครับว่าแต่ละเรื่องนี่น่าได้รับรางวัลทุกเรื่องเลยนะครับ
ค่ะมันก็เชื่อว่าทุกคนตั้งใจทำงานการเขียน
บทละคร
บทละครก็เป็นเรื่องที่ยากนะคะและเชื่อว่าละครหนึ่งเรื่องจะดีได้ก็ต้องมีบทละครที่ดีด้วยนะคะ
ถูกต้องครับเมื่อกี้เชียร์ทุกเรื่องเลยนะครับแต่แอบเชียร์ปัญญาชนก้นครัวเล็กน้อยนะฮะ
ส่วนเราไม่สามารถพูดได้ว่าเราเชียร์เรื่องอะไรนะคะ
เพราะคุณเป็นกรรมการ ตอนนี้ผลอยู่ในมือผมแล้วนะครับและ ผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบประเภทละครโทรทัศน์สาขาบทละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมในปีนี้ได้แก่ คุณนันทวันรุ่งวงศ์พานิชจากละครเรื่องบ่วงทางไทยทีวีสีช่องสามครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
เรื่องบ่วงก็เป็นละครที่อยู่ในช่วงต้นปีแรกๆของปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ
ครับ
ที่ย่อมว่าคนก็จำได้แม่น
อ่าฮะเรื่องนี้สอนอะไรเราครับคุณอ้อมครับ
ก็สอนเยอะแล้วนะคะก็คงเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมเรื่องของความจองเวรจองกรรมกันละมั้งอยากได้อยากมีนะคะ
นะ และที่สร้างชื่อคือผีอีแพงใช่ไหมฮะ
ค่ะผีแพงนะคะ
สวัสดีครับยินดีด้วยนะครับเชิญครับ ขอเชิญคุณนันทวันนะครับ กล่าวความรู้สึกอะไรกับเราด้วยนะครับ ขอเชิญนะครับ นี่คือสาขาบทละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมจากเรื่องบ่วงครับ
ขอบคุณ คณะกรรมการคมชัดลึกนะคะแล้วก็ตัวหนังสือพิมพ์คมชัดลึก ขอบคุณช่องสามขอบคุณพี่หน่องอรุโนชาที่ให้บทประพันธ์ อนุมัติให้มีการทำละครที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา แล้วก็ขอบคุณเจ้าของบทประพันธ์คือคุณจุลดาภักดีภูมิน รางวัลนี้เป็นของ ทีมบ่วง ทุกคนนะคะ คุณใหม่ภวัตน้องนุ่นศิลพันธ์แล้วก็ทีมบอร์ดค้าทุกคนเพราะว่าทำงานเหนื่อยมากแล้วก็ไม่มีทางที่บทละครจะเกิดขึ้นได้ถ้าทีมงานที่ไม่ดีนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
ครับขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณอ้อมพบหญิงยอดเยี่ยมเราจะประกาศรางวัลนี้ก่อนนะครับ
นะคะจะมีใครเข้ารอบบ้างนะคะแล้วแต่พี่ไก่จะบอกเลยค่ะ
ไปดูเลยนะครับว่าห้ารายชื่อผู้เข้ารอบมีใครกันบ้างครับ
รางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้ ชมัยพรจตุรพุทธจากละครเรื่องบ่วง
ก็โดนเย้ยเล่น
พรชิตาณสงขลาจากละครเรื่องขุนศึก
ก็นั้นหรือ
โฉมฉายฉัตรวิไลจากละครเรื่องรักคุณเท่าฟ้า
แม่อย่าไปว่าพี่กบกับพี่เมย์นะคะ
ชนกนันท์รักชีพจากละครเรื่องรักคุณเท่าฟ้า
หนูไม่อยากให้แม่กุ้มใจอะ
ธัญญาเรศเองตระกูลจากละครเรื่องแรงเงา
แต่เพื่อใจของคุณเองนะคะ
ทั้งสองท่านนี้นะคะเราก็จะเห็นหน้าได้จากละครเรื่องแรงเงานะคะ
อ่าเล่นดีมากเลยนะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะน้องป๊อปนะฮะ
หึ
คุณป๊อปนี่ได้ รู้สึกเขาจะเมาส์กันว่าเป็นในในละครเรื่องแรงเงานะฮะ
ค่ะ
ว่าสมญานามคุณนายแชทตลอดอย่างนี้ใช่ไหมฮะจะแชทตลอดนะครับ
นี่รู้เรื่องลึกนะเนี่ย
รู้อยู่และสาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม ได้แก่ สาขานักแสดงหญิงสมทบหญิงยอดเยี่ยมได้แก่คุณชมัยพรจตุรภพจากละครเรื่องบ่วงทางช่องสามครับ เรื่องนี้ต้องถามคุณอ้อมผู้รู้เรื่องนี้ถือว่าคุณชมัยพรกลับมาเล่นในรอบหลายปีไหมครับ
ก็น่าจะหลายอยู่นะคะก็เล่นเป็นคุณแม่ของน้องริต้านะคะเป็นคนที่ปะทะอยู่กับน้องนุ่นนะคะผีแทงตลอดเวลาแต่ วันนี้พี่เหมียวอาจจะติดธุระนะคะก็พี่หน่องนะคะอรุโนชานะคะขึ้นมารับรางวัลแทนค่ะ
ถือว่าเป็นละคร ที่ได้รับรางวัลรางวัลที่สองนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นบทละครนะครับอันนี้ก็เป็นนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะครับ
ค่ะ
พี่หน่องกล่าวอะไรกับเราสักเล็กน้อยครับเรียนเชิญครับ
ไม่ขออภัยค่ะ พี่ใหม่ค่ะค่ะที่ทำให้ละครเรื่องบ่วงนะคะได้ คุณเหมียวชัยพรได้มีโอกาสได้รับรางวัลในครั้งนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆค่ะขอบคุณไทยทีวีสีช่องสามด้วยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ขอบพระคุณนะครับ
เรามองจากข้างบนเราจะเห็นหน้าของนักแสดงของผู้กำกับนะคะคนในวงการบันเทิงเยอะเลยทีเดียวนะคะอย่างด้านหน้านะคะก็จะมีน้องมิ้นใช่ไหมแล้วมีน้องจ๋าในฐานะผู้จัดนะคะน้องคิมคุณหมาก
มากมาย อืม ครับ
มีคุณบอยนะคะ
อ่าน้องหมากน้องหมาก
แล้วมีคุณแอนทองประสมด้วยนะคะในฐานะ
ครับ
ผู้จัดหน้าใหม่ด้วยนะคะ
นี่ อ่า นี่เดี๋ยวแนะนำซอยต่อไปนี่
ฮะ
เดี๋ยวซอยต่อไปซอยถัดไปนี่
ซอยไหนซอยนี้
ข้างๆน้องกันก็มีน้องแกงขี้เหล็กมาด้วย
ฮะแกงส้มเหรอมั้ง แกงส้มจ้ะพี่
อ่าส่วน
ฝั่งนั้นฝั่งนู้นมีรู้สึกจะเป็นน้องปูใช่ไหมคะ
อ่า
น้องปูใช่ไหมคะเขาสวยเรืองแสงออกมาเหมือนกันนะ
อ่านะฮะ ครับออร่านะฮะเยอะมากเลยนี่ทางด้านนี้ผู้กำกับพี่คิงก็อยู่นะฮะเราต้องทักทายผู้จัดผู้กำกับบ้างเราได้ไปเล่นละครกับเขาเยอะๆนะคุณอ้อม
ไหว้เขา
สวัสดีครับ อ่าครับรางวัลต่อไปครับเป็นการประกาศรางวัล
วรฤทธิ์เฟื่องอารมณ์จากละครเรื่องขุนศึก หากฝ่ายใดชนะ เราค่อยเข้าข้างฝ่ายนั้นก็ยังไม่สาย ธนากรโปษยานนท์จากละครเรื่องสื่อรักสัมผัสหัวใจ อนุชิตสะพันพงศ์จากละครเรื่องกี่เพ้า รอนบรรจงซ่า
พี่อยากทำหน้าที่พ่อ
จากละครเรื่องอันแดงเหมือนกับนายฤทธิ์
ที่ดีสักครั้ง
ชัยพลจูเลียนภูพาร์จากละครเรื่องบ่วงรัก
แหมเสียงกรี๊ดดังเลยนะคะ
ชอบชอบมากเลยนะครับ
มันเลยเป็นหน้าการกดดันเลยเหมือนกันนะคะกับการที่เราจะประกาศว่าใครจะเป็นผู้ขึ้นมารับรางวัลนี้นะคะ
ครับ
แต่ก่อนอื่นขอเชิญคุณกิ